อ่ะ ได้ไหมล่ะ ประกอบอาหารครับพี่น้อง เซียนช้างยังเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ ยากกะนำเต้น เซียนช้างก็เลย พุ่น จักสินอนบ่นอนเด้อ เซียนช้างเฮ็ดอยู่นี่ อ่ะ เฮ็ดแนวกินแลงครับพี่น้อง ข้าวก็นึ่งสุกแล้ว ว่าสิต้มปลา นี่ครับ ต้มปลากดมื้อนี้ มาสองคนคือเก่าหั่นล่ะ กับเซียนช้าง อ่ะ เป็นหยังไรครับพี่น้อง ต้มใส่แจ่วบักกอก หม้อก็ฟดแล้ว หม้อฟดบุกๆ ครับพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ครับ ใส่แจ่วบักกอกเลย ต้มปลาคาว ต้มปลาคาวมื้อนี้ หม้อก็ฟดแล้ว ว่าสิย่างพี่น้อง นานได้กินครับ ต้มเลย เอามาก็บ่ได้ซื้อมา ลืมคิดพ้อ ฟ้าวมาครับ ย่านมันค่ำก่อน ครับ ต้มแต่ปลาคาว ต้มแต่ปลาคาว เดี๋ยวสิไปเอาข้าวใส่ติ๊บอีกเด้อบาด จะแซ่บบ่ครับพี่น้อง พู้น แล้วเราบ่เต้นอยู่นี่ แม่นบ่น้อ ลมมาบ่เป็นตาพังบ่น้อ เซียนช้าง
ลมมาก็ลงเนาะ
แม่นบ่ล่ะ อ่ะ ใส่ข้าวกับพี่น้องบาดนี่
เอาผ้าได้ปูจ้ะ
ผ้าพื้นใดก็ได้ ผ้าใบพุ่น กองอีเล่อยู่ โอ้ ถ้าเทติดก่อนพี่น้อง เข้ากันก็แล้ว โอ้ ลำบากจักหน่อยครับพี่น้อง
ลำบากจักหน่อย ลำบากบ่ลำบาก โอ้ คือว่าเพื่อ
ลำบากอยู่ ใส่เขาก็ยาก เขาไหมครับ เขาไหม
เฮียนเขาว่า
นอนเฮียนจะได้อยู่ได้กินบ่ ลูกเต้าจะได้กินกันหยังพี่น้อง นี่แหละครับ การหาอยู่หากินก็ต้องลำบากจั่งซี้ล่ะ ต้องดิ้นรนครับพี่น้อง บ่ดิ้นรนก็บ่ได้อยู่ได้กินเนาะ หัวหน้าช้าง เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ เฮามันคนจนก็จั่งซี้ล่ะ บ่รวยคือเขาเจ้าเนาะ ก็ดิ้นรนจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง หากินข้าวป่าคือเก่าหั่นล่ะ ข้าวก็นึ่งสุกแล้ว มาสองคน ข้าวฮ้อนๆ กับต้มปลาครับ จี่แม่ ข้าวบ่จี่บ่ เซียนช้างว่าได้จี่ข้าวครับพี่น้อง โอ้ จี่ข้าวในโตก็มี คนนะ นึ่งข้าวจะเป็นจี่ข้าวคือว่านั่นละ นี่ครับ ตาแซ่บอยู่เด้นี่ คนนะ จี่ข้าว เสียงนก เสียงนกแสกฮ้อง จี่ข้าว ข้าวใหม่หม้อ นั่นแหละ สร้างมาลองกันน่ะ
ที่ไหม
แก้โคกครับ แก้โคก
ปลาน้อยมาแก้โคก
ปลาบ่อนบ่
ปลาสวบ
บรรยากาศพี่น้อง
ตัวใหญ่อยู่เลยจ้ะ
บรรยากาศรอบยัง มากินใกล้สู้แล้วครับพี่น้อง วังเทิงครับ วังฝั่งแดง คุณละรอบันทางแก่นละพี่น้อง โอ้ เจ้าที่รักเนี่ยมาได้ 10 กว่าหาด เช่นสร้างกลางยักษ์ปากกว่าดังนี่
สอง สาม
นี่เขาก็ต้มปลาเก่าแล้วครับพี่น้อง
กันว่า
มันพอบ่ โอ้ เที่ยวงานงิ้วตอนนี้ บ่ไปบ่ พาไปเที่ยวงานงิ้ว อ่ะ กินข้าวกับพี่น้องบ้าน ต้มปลาขาวคือเก่าหั่นล่ะ
หมูย่างสดห่มกัน
<laughs> มา สุกอยู่ สุกอยู่ มันก็สุกปานนี้ล่ะเขา
ข้าวแข็งหน่อยพี่น้อง
ยังมันไกลๆ นี่แม่นแล้ว โอ้ย มาสองคนครับพี่น้อง มากินข้าวปลาคือเก่าเนาะ เห็นสั่งเห็นแล้วเว้ย ปลาข้าว เห็นบ่ครับ ต้มหัวปลาขาวไงเนี่ย ปลากดไง
ให้ฟังนะ เดี๋ยวกับตัวใหญ่
<laughs>
ตัวนี้ยังตัวน้อย
ต้มใส่แก้วว่าพี่น้อง มาเบิ่งไม้แล้วครับ สิทธิ์ปลากด เจ้าสิมาจากมืออยู่ น้ำกำลังบก คลิปนี้มีอะไรครับพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าว บรรยากาศ เต็นท์ก็กางเรียบร้อย ที่หลับที่นอน กับเซียนช้างคือเก่านั่นล่ะ
เซียนช้างคือเก่า เต็นท์ไปกางเทิงบ่ เต็นท์กางพุ้นบ่
ตกกันลมบ่ ผ้าใบเฮาหลายอยู่ บ่ต้องยาก เอิ้น สองผืน สามผืน กันนะ หัวปลากด หยังวะ
ข้าวเหนียวเป็นหยัง
ปลาขาว ปลาขาว
ปลาขาว ปลาขาว
ข้าวเย็นก็มีเด้อเหรอ เป็นปลาขาวก็แซ่บอยู่เว้ย เอาซอสมาสิใส่กันนะ ซอสที่ใส่
เป็นตาสิ้นบ่
บ่ได้แก้เบียร์ได้เฮามื้อนี้
แก้เบียร์ เบียร์โคก
โอ้ เสียงปลาครับ บุ้มบับบุ้มบับเนี่ย กางนางไว้พี่น้อง สี่ปากห้าปากแล้วไปแต่รุ่นยามมื้ออื่นเช้า ลากเฮียคือเก่านั่นล่ะ สิมีหลายครับพี่น้อง กินข้าวก่อน ขึ้นมาไกลครับมื้อนี้ เวลาแถวหนทางเกียน แถวไทยยำครับพี่น้อง ไปบ่ฮอดดอกฝายชลพร น้ำบกหลาย มามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเซียนช้างให้เด้อ เป็นกำลังใจเราเนี่ย ก็หานมลูก ค่านมลูกพี่น้อง เอาไปกินข้าวกับพี่น้องเลย ก็คำว่าสวัสดีครับ